สวัสดีค่ะ Kitchen Kunming วันนี้จะมานำเสนอเมนู Basque Burnt Cheese Cake หรือว่าชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ วัตถุดิบมีไม่กี่อย่าง แล้วก็คือน้อยมาก แต่ก็ราคาสูงอยู่นะคะ อย่างแรกเลยเรามารู้จักกับวัตถุดิบกัน ก็จะเป็นครีมชีส ครีมชีสเนี่ยหาได้ทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตมีหลายยี่ห้อมากๆ แต่ละยี่ห้อให้กลิ่นรสเนื้อสัมผัสต่างกันหมดเลย เพราะฉะนั้นคือใครชอบอะไร ใครมีทุนเท่าไหร่ซื้อได้ตามที่ต้องการ แต่ว่าผลที่ออกมาเราก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่ได้ตามสูตรที่เขาแจกมา หรือมันอาจจะ เอ๊ะ อันนี้ไม่ถูกใจเราจะปรับยังไง คือมันต้องไปฝึกทดลองแล้วก็ลองของกันไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนยี่ห้อที่แม่น้องใช้บ่อยๆ ก็จะมีฟิลาเดลเฟียกับแองเคอร์นะคะ ฟิลาเดลเฟียเนี่ยเขาจะให้กลิ่นรสที่ค่อนข้างแรง เป็นครีมชีสที่แบบเป็นครีมชีสจ๋าๆหน่อยในเมืองไทยเนี่ยค่ะ แต่ว่าคือพอเอามาทำชีสเค้กหน้าไหม้เนี่ย บางคนบอกว่ากลิ่นมันแรงจังไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากเอาครีมชีสยี่ห้อเนี้ยมันจะอ่อนกว่า มันจะละมุนกว่า ซึ่งใครจะใช้ยี่ห้อแองเคอร์เลยก็ได้ไม่ผิด แต่ว่าอย่างแม่น้องเนี่ยชอบเล่นไงก็เลยจะเอาผสมกัน ก็จะเอาฟิลาเดลเฟียกับแองเคอร์ผสมกันอย่างละครึ่ง เพื่อที่จะให้ได้กลิ่นชีสด้วย ละมุนลงด้วยค่ะ แล้วก็จะมีวิปครีม วิปครีมเนี่ยใช้เป็น dairy ดีที่สุดนะคะ แล้วก็มันให้ความมันความแบบนัวมากกว่าวิปครีม non-dairy ค่ะ ซึ่งจะมีคนถามว่าตอนแม่น้องทำทาร์ตไข่ถามว่าแม่น้องใช้วิปครีมอะไร คือแม่น้องจะใช้วิปครีมอันเนี้ยตลอดเลย ไม่เคยแบบไม่ค่อยใช้ non-dairy อะค่ะ น้อยอย่างมากๆที่จะเอามาใช้ แต่ก็ไม่ค่อยมี แล้วก็จะมีแป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดเนี่ยใส่ไปแค่นิดเดียว แต่ว่าใส่ไปเพื่ออะไร เพื่อให้เนื้อมันเนียนเนียนมากขึ้นนะคะ ไม่เป็นขยุยขยุย ซึ่งใครที่ไม่ทานแป้งหรือทานคีโตอ่ะจะไม่ใส่เลยก็ได้ หรือจะใส่แป้งที่เขาสำหรับคนทานคีโตทานก็ได้นะคะ เพื่อให้เนื้อมันเนียนขึ้นแค่นั้นเอง ส่วนน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเนี่ยอยากให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายละเอียด อย่างเงี้ยเป็นน้ำตาลทรายเบเกอรี่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราตีเนี่ย ตีชีสให้ละลายปนกับน้ำตาล เราต้องการให้น้ำตาลละลายเร็วที่สุดไม่อยากให้มันตีนาน ตีนานแล้วเนื้อมันก็จะค่อยๆฟูฟูฟูไปเรื่อยๆ เราไม่อยากให้มันฟูขนาดนั้น เราก็พยายามใช้น้ำตาลที่มันละลายเร็ว จะได้ลดเวลาการตี ประหยัดเวลาเนื้อก็เนียนขึ้นด้วยค่ะ ต่อมาเป็นเกลือ คนอื่นเขาไม่ใส่กันมั้ง แต่แม่น้องชอบ เวลาทำขนมต้องมีตัดเค็มนิดนึงอะถ้าไม่มีเค็ม รู้สึกว่าชีวิตขาดอะไรไปสักอย่าง วานิลา ดีที่สุดคือใช้วานิลาฝัก แต่ว่า สำหรับเราก็กลิ่นวานิลาอะไรก็ได้ แล้วแต่ชอบ แต่ดูปริมาณดีๆนะคะ บางอย่างมันเข้มข้นก็ใส่ตามสูตรได้ใส่น้อยกว่าสูตรได้ แต่ถ้าบางกลิ่นมันแบบว่าเจือจางคือเรื่องกลิ่นนี่ก็รสนิยมเหมือนกันนะคะ ใครอยากใส่เท่าไหร่ก็ได้ใส่เพื่อดับกลิ่นคาวไข่ ส่วนไข่เนี่ย แม่น้องจะชอบซื้อเบอร์2แล้วก็ใช้เบอร์2มันทุกเมนู เพราะว่าไม่อยากซื้อหลายอย่างไม่อยากคำนวณเยอะ คือเราทดลองเบอร์2แล้วก็ใช้เบอร์2ตลอด เวลาใครตามสูตรคุนหมิงอ่ะ คือถ้าไม่บอกว่าไข่เบอร์อะไรก็ไข่เบอร์2นะคะ บางทีเราก็ชินเราก็ไม่ได้บอก คนอื่นว่าเราใช้ไข่เบอร์อะไร สรุปคือเบอร์2ทั้งหมด รู้จักวัตถุดิบแล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมทำกันนะคะ ส่วนอุปกรณ์ก็จะมีแค่กระดาษไข รองอบ หรือถ้าใครไม่มีใช้ฟอยล์ก็ได้ค่ะ เอามาลอง ส่วนอันเนี้ยเป็นกระดาษไขที่ สำหรับอบได้ กระดาษไขบางรุ่นมันอบไม่ได้นะคะ พอเข้าเตาอบอ่ะ มันจะไหม้ไว มันจะเป็นสีน้ำตาล ซึ่งรุ่นนั้นอาจจะอบไม่ได้ แต่ว่ารุ่นนี้อบได้ เขาก็จะเขียนกระดาษไขสำหรับอบนั่นแหละค่ะ กระดาษไขสำหรับอบ เนี่ยซื้อที่ร้าน Mr. DIY กว้าง 30 ยาว 5 เมตร ราคา 29 บาท ซึ่งใช้ดีนะคะ ถ้าเกิดใคร สะดวกซื้อก็ลองหามาใช้ดูค่ะ แล้วก็พิมพ์ สูตรนี้แม่น้องจะใช้แค่พิมพ์ 2 ปอนด์นะคะ ที่บ้านมีแบบนี้ก็ใช้แบบนี้ มีแบบไหนก็ใช้ได้ เอาเป็นว่าให้มันใส่ได้ ความสูงพอประมาณ ไม่ต้องแบบให้เตี้ยหรือแบบว่าสูงเกินไป เดี๋ยวมันล้นพิมพ์ รู้จักอุปกรณ์ซึ่งมีน้อยมาก เสร็จแล้วก็ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ทีนี้การอบนะคะ คือแม่น้องอ่ะจะชอบขยับถาดจะไม่ชอบปรับเวลาว่าเดี๋ยว180 150อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเป็นคนขี้เกียจ ง่ายๆเลย ก็ปกติอ่ะเวลาแม่น้องอบเค้กต่างๆ ก็จะวางชั้นนี้ แต่ว่าชีสเค้กตัวนี้เราต้องการไฟบนมากกว่าไฟล่าง เราก็เลยขยับถาดขึ้นไป จากที่เรา เคยอบปกติชั้นหนึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มลงมือทำเราก็ วอร์มเตาไว้เลยนะคะ เพราะว่ามันผสมแป๊บเดียว อบใช้ไฟ 200 องศาเซลเซียส ส่วนเวลา 30-40 นาที แล้วแต่บ้านใครเตาใครเตามันนะคะ
มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ครีมชีสเนี่ยเราจะใช้ครีมชีสที่อุณหภูมิห้องนะคะ จะไม่เย็น มันก็จะบี้ง่ายหน่อยค่ะ แต่ถ้าใครรีบๆแบบว่าลืมเอาครีมชีสออกมา เวฟได้แป๊บหนึ่งค่ะ แต่ทางที่ดีเราคือเรารู้ว่าเราจะทำเราก็เอาออกมาตั้งทิ้งไว้ก่อน อย่าลืมนะคะ เพราะตอนเราเริ่มที่จะผสมเนี่ย เราควรวอร์มเตาไว้แล้ว เราใช้อุณหภูมิสูงด้วยค่ะ 200 ถึง 220 องศาเนี่ย มันใช้เวลาวอร์มเตานานพอสมควร กว่าจะถึงอุณหภูมิที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นก่อนเราจะเริ่มเราก็วอร์มเตาเลย เราก็บี้บี้บี้ให้ครีมชีสมันเนียน มันเละ ไม่เป็นก้อนนะคะ ขั้นตอนนี้เรายังไม่ต้องใช้ตะกร้อมือนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้แล้วมันจะติดเข้าไปในซี่ตะกร้อเยอะมาก แล้วมันก็เหนื่อยแรง ใช้บีบีไปก่อนค่ะ ส่วนใครจะใช้เครื่องตี ถ้าเป็นเครื่องตีตั้งโต๊ะก็ใช้หัวใบไม้ แล้วก็ถ้าเป็นเครื่องตีเล็กก็หัวตะกร้อปกติได้เลยค่ะ แต่ใช้เครื่องตีต้องระวัง ตีเพลินแล้วเนื้อเค้กก็จะยุ่ยๆนะคะ พอเราบี้ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ เกลือเลย น้ำตาลกับเกลือ เราก็บี้จนเนื้อชีสผสมกับน้ำตาลนะคะ พอได้เนื้อที่เป็นแบบนี้แล้วนะคะ คือเราไม่เห็นเม็ดน้ำตาลแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มใช้ตะกร้อมือได้แล้วค่ะ ในส่วนผสมต่อไป คนไปเรื่อยๆนะคะ เนื้อชีสจะเนียนขึ้นค่ะ ปาดสักทีหนึ่งเนื้อชีสเค้กเราจะแบบเนียนขึ้น เหลือวัตถุดิบอีก2อย่างก็คือวิปครีมกับแป้งข้าวโพด แม่น้องจะผสมแป้งข้าวโพดลงไปในวิปครีมก่อนเลยนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้พอมาใส่รวมกับส่วนผสมเนี้ยมันจะได้แป้งมันจะได้กระจายตัวง่ายๆค่ะ ผสมให้ไม่เห็นเม็ดแป้งนะคะ ก็เทใส่ได้เลย เทใส่แล้วก็ปาดให้หมดเลยนะคะ เสียดาย แล้วก็คน พยายามเอาตะกร้อเขี่ยๆขอบชามนะคะ ส่วนผสมที่ติดอยู่ตามขอบชามจะได้ติดมาด้วยค่ะ มาเทใส่พิมพ์กันนะคะ พิมพ์ที่แม่น้องใช้เป็นพิมพ์ขนาด 7 นิ้วนะคะ เคาะสักนิดนึง แล้วเราเอาไปเข้าเตาอบกันค่ะ
อบ 30-45 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเค้กว่ามันจะ ได้สีที่เราต้องการตอนกี่นาที เพราะว่าเตาแต่ละบ้านเนี่ย มันไม่บอกไม่ได้เลยค่ะว่าจะต้องเวลาเท่าไหร่ ต้อง รู้ใจเตาตัวเองนะคะ
ชีสเค้ก ชนิดนี้นะคะ เราจะทานตอนเย็นๆ แล้วอบออกมาเนี่ยเขาก็จะยุบตัวลง ไม่ต้องแปลกใจค่ะ แต่เค้กเขาจะมีความดึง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 อยู่ค่ะ ถ้าใครชอบความฉ่ำในเนื้อก็ลดเวลาลงอีกได้ หรือใครจะชอบให้มันแน่นขึ้นก็เพิ่มเวลา คือปรับได้หมดตามที่เราชอบเลยค่ะ ก้อนนี้อบไฟ 200 นาน 40 นาที แล้วเดี๋ยวเรารอให้เย็นไปแช่เย็นแล้วก็ตัดเสิร์ฟค่ะ หลังจากที่เราทิ้งไว้ให้เย็นลงนะคะ มันก็จะยุบตัวลงเป็นธรรมดาเลยค่ะ แต่เรา จะเอาไปแช่ตู้เย็นก่อน เวลาตัดจะได้สวยๆ ทานเย็นๆก็อร่อยค่ะ กระดาษลงมาสักนิด หาฝาปิดหรือหาแรปคลุมไว้นะคะ จะได้ไม่มีไอน้ำค่ะ เนื้อเค้กจะได้ไม่แห้ง คลุมแล้วก็เอาไปแช่เย็นได้เลยค่ะ ค่ะแช่เย็นไว้ประมาณสัก2 ชั่วโมงแล้วค่ะ เราก็มาจัดการตัดได้ ยกออกมาแบบนี้เลย ใครชอบสีเข้มก็อบเพิ่มนะคะ เรามาตัดดูเนื้อกันนะคะ เนื้อเค้กก็จะประมาณนี้ค่ะ คุณหมิงชิม
ชิมเหรอ ชิม
เดี๋ยวจะให้เด็กชิมนะคะ
ทั้งช้อนทั้งส้อมเลย
ตักออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
หอมๆค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
มันแบบกลมกล่อมอะค่ะ
ใครอยากให้ทำเมนูอะไรให้ดูก็ คอมเมนต์มาได้นะคะ คลิปนี้จบแล้ว สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้คุณหมิงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ